สีมันสวยมากๆเลยนะสีเทามุกม่วงมองข้างๆก็เป็นเทามองอีกข้างหนึ่งก็เป็นม่วงๆนะเออแต่ที่แปลกเว้ยมาดูนี่มาดูนี่นี่ เห็นรอยอะไรไหม เห็นรอยอะไรไหมถ้าเพื่อนไม่เห็นนะเดี๋ยวผมลงรูปไว้ให้ ไปดูตรงนู้นมีอีกหนึ่งจุด แถวแถวเนี้ยมีอีกหนึ่งจุด ห้องพ่นก็มีห้องอบก็มีมันมาจากไหน สันนิษฐานนะ มันมาจากในรถ แล้วมันก็คานออกมาเวลาเราอบเวลาเราพ่นสีน่าจะเมาเมาแล้วคานออกมานะ ข้างในยังมีอยู่อีกสองสามตัวนะอบแห้งทอดแบบเอาไปทอดกรอบได้เลยอะ <laughs> เออ สวยไหมสวยไหมฝากไว้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันเพิ่งเคลียร์ไอ้สองตัว <laughs> เพิ่งเคลียร์ไอ้สองตัวเมื่อกี้ออกไปขัดสี พ่นสีใหม่ด้วย ล่อแล้วปวดหัวเลยแม่ อ่ะลุยงานกันต่อฮะ
แล้วรถเพิ่ง modify กว่าจะถึงก็ไฟเธอคงไม่เข้าใจ จากใจที่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่า
ขณะนี้คุณกำลังฟัง ดี เจ ไอ Remix
สวยทำเอาผมงงถ้าจะไม่ให้หลงนั่นก็คงไม่ใช่อยากชวนมาเที่ยวบางกงมีพ่อแม่ผมให้เธอนั้นไปไหว้ที่ผมเซิร์ฟแต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้เจอเธอแล้วแรงจะหมดผมโดนเธอตก
ขณะนี้คุณกำลังฟัง ดี เจ ไอ Remix
สวยทำเอาผมงงถ้าจะไม่ให้หลงนั่นก็คงไม่ใช่อยากชวนมาเที่ยวบางกงมีพ่อแม่ผมให้เธอนั้นไปไหว้ที่ผมเซิร์ฟแต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้เจอเธอแล้วแรงจะหมดผมโดนเธอตก
ขณะนี้คุณกำลังฟัง ดี เจ ไอ